Hytarott สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะไฮจะกลับมาทำนายสถานการณ์ดวงนะคะ ของคนที่เกิดประจำวันอังคารประจำวันที่ สิบหก ถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายนนี้นะคะว่า คนที่เกิดในวันอังคารช่วงปักหลัง ในเดือนมิถุนายนนี้เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างเนาะ หลายๆท่านมานะคะ ก็ค่อนข้างที่จะมีเรื่องหลายสิ่งหลายอย่างมาเลยนะ คนที่เกิดในวันอังคารเนี่ยอาจจะต้องมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างนะคะ ในช่วงนี้เนี่ยที่จะทำให้คุณต้องพิจารณาว่าจะเอาอย่างไรต่อไปดีนะคะ หรืออาจจะมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่ทำให้คุณเนี่ยต้องกลับมาคุ้นคิดเนาะนะคะ ทบทวนดูว่าเราจะต้องประเมินสถานการณ์เอาอย่างไรต่อไป เราจะต้องวางแผนอนาคตเนี่ยไปในทิศทางไหนดี ในช่วงนี้นะคะ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความไม่มั่นใจตัวเองนิดนึงเนาะ อาจจะเกิดอาการลังเลนะคะ สองจิตสองใจ ไม่มั่นใจกับสิ่งที่ตัวเองทำอยู่นะคะ อาจจะมีการได้รับคำนะติดชมหรือว่าคำที่คนรอบข้างเนี่ยมองในตัวเราว่าเราควรที่จะเป็นแบบไหน มันอาจจะทำให้คุณมีความรู้สึกเกิดการชะงักความคิดเกิดขึ้นนะคะ จากแผนการหลายๆท่านเนี่ยอาจจะมีเกณฑ์อยากจะเปลี่ยนแปลงงานใหม่นะคะ หรือว่าเริ่มต้นในการเรียนรู้ทำอะไรใหม่ๆในสิ่งที่เราเนี่ยไม่เคยทำมาก่อน แต่ในช่วงนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณเองเนี่ยได้รับคำตอบจากคนรอบข้าง หรือว่าได้รับคำแนะนำจากคนรอบข้างค่อนข้างที่จะเยอะ อาจจะทำให้คนที่เกิดในวันอังคารทุกๆท่านเกิดความหมดความเชื่อมั่นในตัวเอง หมดความไม่มั่นใจในตัวเองเกิดขึ้นนะคะ อาจจะเสียโอกาสดีๆไปนะคะ หรือว่าผิดพลาดกับการตัดสินใจ เพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วง สิบหกถึงสามสิบ มิถุนายนนี้นะคะ ถ้าสิ่งใดที่เข้ามาแล้วเรารู้สึกว่ามันเป็นโอกาส ก็อยากให้คนที่เกิดในวันอังคารทุกๆท่านนั้นได้คว้าโอกาสนี้เอาไว้นะคะ เพื่อที่จะไม่เป็นการพลาดโอกาสดีๆไป ให้แอบมองว่าหลายๆท่านเนี่ยน่าจะได้มีโอกาสในการเริ่มต้น ไม่ว่าจะเป็นเริ่มต้นในการศึกษาพัฒนาความรู้ มีความรับผิดชอบใหม่ๆ หรือมีอะไรใหม่ๆที่เราจะต้องทำนะคะ ใครที่ทำงานประจำอยู่นะคะ อาจจะมีโอกาสในการรับผิดชอบงานใหม่ๆ งานที่เราไม่เคยมีประสบการณ์มาก่อน ผู้หลักผู้ใหญ่คนรอบข้างเห็นความสามารถในตัวเรา มั่นใจในการทำงานของเรา มั่นใจในไหวพริบของเราอาจจะมีโอกาสได้ไปแก้ไขงาน หรือว่าได้ไปสานต่องานนะคะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดีสำหรับคนที่เกิดในวันอังคาร แต่อยากให้ระมัดระวังนิดนึงนะ คนที่เกิดในวันอังคารในช่วง สิบหกถึงสามสิบ มิถุนายนนี้เนี่ย คุณนะคะอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเจรจาการสื่อสารนิดนึงนะคะ มีเรื่องการเจรจาที่มันอาจจะทำให้คุณเนี่ยมีความรู้สึกว่าหงุดหงิดใจ ไม่ได้ดั่งใจนะคะทำให้คนรอบข้างเนี่ยเขาอาจจะเดาใจเราไม่ถูกสักเท่าไหร่ถ้าจะต้องไปติดต่อประสานงานนะคะใครที่ทำงานเกี่ยวกับการพูดคุยหรือต้องใช้ในเรื่องของน้ำเสียงในเรื่องของการพูดการเจรจาติดต่อสื่อสารร่วมกันกับผู้อื่นเนี่ย มันจะมีเหตุการณ์ที่เป็นปัญหาจุกจิกนิดนึงนะคะพูดจาไม่เข้าหูกันบ้างแหละหรือว่าคนรอบข้างเนี่ยอาจจะมาพูดจาแล้วทำให้เรารู้สึกว่ามันไม่ใช่กับสิ่งที่เขาคิดมันทำให้เรามีความหงุดหงิดใจอาจจะทำให้เราโกรธแต่มันก็ไม่สามารถที่จะแสดงอะไรได้เพราะฉะนั้นนะคะอยากให้ช่วงนี้เนี่ยคนที่เกิดในวันอังคารนะคะใครที่มาทำให้เรารู้สึกว่ามันพูดไม่เข้าหูเรานะคะหรือว่าเวลาพูดแล้วทำให้เรารู้สึกคิดมากคิดน้อยใจพูดนิดพูดหน่อยเราเองก็อาจจะมีความรู้สึกแย่อยากให้หลีกเลี่ยงในการทะเลาะหรือว่าหลีกเลี่ยงในการมีปัญหานิดนึงละกันนะคะเพราะโดยรวมแล้วเนี่ยตัวคุณเองอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเจรจาในช่วงนี้ถ้าจะต้องส่งข้อความดีลงานกับลูกค้าหรือว่าติดต่อนะคะซื้อสินค้า สั่งสินค้ามาขายใครที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ต่างๆนะคะหรือว่าต้องมีการดีลงานการจัดส่งอะไรต่างๆเนี่ยมันจะมีในเรื่องของการส่งข้อความที่ผิดพลาดอาจจะทำให้คุณนั้นต้องกลับมาแก้ไขปัญหา นะคะมีในเรื่องของการจัดส่งที่ผิดพลาดหรือว่าเวลาต่างๆที่เราคิดว่าเราจัดการดีแล้วมันอาจจะมีการคลาดเคลื่อนเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นนะคะช่วงนี้เนี่ยใครที่มีการติดต่อแล้วจะต้องเดินทางไปไหนมาไหนเคลียร์เวลาดีๆนิดนึงละกันเนาะเนื่องจากว่าจะมีเหตุที่จะต้องเสียเงินไปกับการแก้ปัญหานะคะหรือว่าเสียเงินไปกับการซ่อมแซมยานพาหนะต่างๆเสียเงินไปกับสิ่งที่เราไม่ควรจะเสียได้ซื้อของใหม่ๆนะแอบมองเห็นว่าคนที่เกิดในวันอังคารนะคะใครกำลังรอเงินออกเนี่ยน่าจะกำลังวางแผนที่จะลงทุนหรือว่าจะซื้ออะไรบางอย่างนะคะที่เป็น เขาเรียกว่า เป็นกำไรชีวิตนะหลายๆท่านอาจจะอยากซื้อรถนะคะยานพาหนะหรือว่ามีการซ่อมแซมมีการบำรุงยานพาหนะเกิดขึ้นก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดีนะคะเนื่องจากว่าถึงแม้ว่าจะหมดเงินไปแต่มันก็เป็นการแก้ปัญหาที่ได้ผลประโยชน์ต่อตัวเรานะคะอาจจะมีหลายๆท่านเนี่ยต้องทำอะไรที่เกี่ยวกับการเซ็นสัญญาการว่าจ้างการทำเอกสารมีเหตุผลที่จะต้องไปเคลียร์กันนะคะในเรื่องของชั้นลงชั้นศาลต่างๆก็อยากให้รอบคอบนิดนึงละกันเนาะมีเหตุใดที่คุณจะต้องไปค้ำประกันไปเซ็นสัญญาหรือว่ารับปากใครเนี่ยพิจารณาดูดีๆนิดนึงละกันนะคะแล้วก็วางแผนในเรื่องของความผิดพลาดหรือว่าพยายามเตรียมพร้อมกับการรับมือในการแก้ปัญหาให้รอบคอบด้วยละกันเนาะโดยรวมแล้วเนี่ยคนที่เกิดในวันอังคารนะคะปัญหารวมๆเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรที่น่าเป็นห่วงเนาะส่วนในเรื่องของความรักนะคะใครกำลังโสดอยู่ กำลังที่จะมีใครบางคนเข้ามาแล้วนะคะ อาจจะเป็นคนที่อยู่ทางไกลต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนนะคะ หรือคนที่มีวัฒนธรรมและศาสนาค่อนข้างที่จะแตกต่างกันกับเรา คนที่อายุน้อยกว่าอาจจะเข้ามาในชีวิตนะคะ หรือว่าได้เริ่มต้นการพูดคุยกับใครสักคนหนึ่งแบบที่เราเองก็ไม่คาดคิดมาก่อน พอเจอแล้วเรารู้สึกว่าเขาคนนี้คือคนที่ใช่สำหรับเราเหมือนรักแรกพบ เหมือนคนที่เรารอคอยมานานแสนนานนะคะ ซึ่งเป็นอะไรที่ตรงใจกันกับเรามากๆ แต่ที่อยากให้คนโสดระวังเนี่ยก็คือว่าคนที่เข้ามาพูดคุยกันกับเราเนี่ยยังไม่มีใครที่คุณจะสามารถชัดเจนได้เลย เพราะฉะนั้นนะคะมีเข้ามาก็จริง แต่อาจจะมีเข้ามามากกว่าหนึ่งคนเนาะ อาจจะมีเข้ามาให้คุณได้สับรางยังไงก็ต้องระมัดระวังนะคะ พยายาม balance ความสำคัญดีๆนิดนึงแล้วกันเนาะนะคะ ถ้าเกิดต้องคุยคนละเวลาอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวจะสายซ้อนสายชนนะคะ แล้วเดี๋ยวจะมีปัญหาทะเลาะกันเกิดขึ้นนะคะ เนื่องจากว่าด้วย พื้นดวงรวมของคุณเนี่ย คนที่เกิดในวันอังคาร ในช่วงนี้เนี่ยมันจะมีความ เอ่อ ความผิดพลาดเนาะ ในเรื่องของการพูดคุย ในเรื่องของการติดต่อสื่อสารอยู่แล้วนะคะ ส่งข้อความผิดพลาดเนี่ยว่าจะส่งไปให้คนที่หนึ่ง แต่ว่าดันส่งไปให้กับคนที่สอง อันนี้ก็ต้องระวังกันไปละกันนะคะ เดี๋ยวมีเรื่องต้องไปยอมรับความผิดแล้วเดี๋ยวต้องไปเคลียร์กัน จะเป็นเรื่องที่ใหญ่กันไปใหญ่นะ คนมีคู่ดีนิดนึงนะคะ ใครที่กำลังรอคอยการมีบุตร รอคอยการมีคู่ในช่วง สิบหกถึงสามสิบ มิถุนายนนี้เนี่ย อาจจะได้มีโอกาสในการพูดคุยกันนะคะ กับคนรักของคุณ ว่าจะเอาอย่างไรต่อไปดี มีโอกาสในการปรึกษากันในเรื่องของอนาคตนะคะ ในเรื่องของการแต่งงาน การวางแผนเก็บเงินเก็บทองเพื่อที่จะมีลูกมีบุตร หรือการวางแผนครอบครัวมากขึ้นว่าจะไปในทิศทางไหนนะคะ อาจจะวางแผนเก็บเงินเก็บทองให้กับลูกเราแล้ว คืออยากจะบอกว่าคนมีคู่เนี่ยจะค่อนข้างที่จะมีเหตุมีผลนิดนึงนะคะ ในช่วง สิบหกถึงสามสิบ มิถุนายนนี้ เวลาเราได้พูดคุยกันเนี่ย ก็จะค่อนข้างที่จะพูดคุยกันอะไรที่มันค่อนข้างที่จะจริงจังกับชีวิตนะคะ ว่าเราจะวางแผนกันไปในทิศทางไหน เริ่มต้นทำอะไรด้วยกันนะคะ อะไรที่เราไม่ได้ทำเนี่ย ก็จะเก็บสิ่งเก่าๆเนี่ย เอากลับมาทำใหม่ เริ่มเก็บเงินด้วยกัน เก็บเงินเก็บทองด้วยกัน ลงทุนซื้ออะไรบางอย่างด้วยกัน ให้เป็นชื่อของเราสองคนนะคะ เริ่มมีหนี้มีสินอะ หลายๆท่านก็คิดว่าการมีหนี้เป็นสินนั้น จะเป็นตัวช่วยให้เราสองคนนะคะ ได้ร่วมทุกข์และร่วมสุขไปด้วยกัน แต่อาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันเท่าไหร่นะคะ ยังไงก็ต้องจัดเวลาความสำคัญดีๆนิดนึงแล้วกันเนาะ บางทีนะคะ คนรักคุณหรือว่าตัวคนเกิดในวันอังคารเนี่ย เอาเวลาทำงานเนี่ยมาพักผ่อนหรือเอาเวลาพักผ่อนมาทำงานนะคะ จัดเวลาไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ อาจจะมีเกณฑ์ต้องทะเลาะกันเนื่องจากว่า ไม่ค่อยได้ให้ความสำคัญกันละเลยลืมเวลากันบ้างยังไงคนเกิดในวันอังคารทุกๆท่านเนี่ยอยากให้ระวังเรื่องนี้นะคะก็ยังคงเป็นเรื่องราวที่ดีไม่ได้มีอะไรแย่นะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะนะคะยังไงถ้าเกิดชอบในการอ่านไพ่ในการฟังนะคะโดยที่ไม่เห็นภาพแบบนี้เนาะพอดแคสต์นะคะยังไงก็รบกวนนะคะคอมเมนต์มาบอกนิดนึงแล้วกันเนาะให้จะได้มีการปรับปรุงแล้วก็แก้ไข เพื่อส่งต่อคลิปวิดีโอดีๆนะคะให้กับแฟนคลับหรือว่าผู้ที่ติดตามทุกๆท่านได้มีความสุขกับการรับฟังนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ